โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมสกายในวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft ในโหมดเอาชีวิตรอดใน mod Naruto อี พี ที่สองนะครับผมโอ้โหทิ้งกันไปไม่นาน <laughs> แต่ว่าสร้างบ้านมา ก็ใหญ่โตอยู่นะ ก็ดีอยู่ดีอยู่ ก็ คือ ว่านะเนาะ วันธรรมดา เดวเดวเดวแนวแนวเด็ดเด็ด วันธรรมดาเจ็ดเจ็ด เดี๋ยว ใน อี พี นี้เราต้องตั้งเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับก็คือ เข้าบ้านให้ได้ครับโอ้โหเข้ายากยิ่งไปเลยเข้าได้แล้วครับจบคลิป หนึ่งนาทีได้แหละ โอเควันนี้ผมไปฟาร์มเนตรวงเอ้ย ไม่เมื่อวานเมื่อวานผมไปฟาร์มเนตรสีขาวมาทั้งหมด เก้าอัน เหนื่อยยิ่งไปเลยอะเราแน่แรกไอ้เนี่ย ตัวเจอพี่ขาดเนี่ยสีขาว เขาเรียกอะไรนะอ่า นี่จุดติเออ นี่นี่จุดติโอ้โห เดี๋ยว ฟาร์มตั้งเหนื่อย ให้ตุตีเป็นของเล่นไปซะแล้ว ได้ เห็นไอ้จอยมันใหญ่ขึ้นมันไปปรับมานะขี้เกียจใช้จอยเล็กนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปล่ามอนสเตอร์กัน สักสองสามตัวแล้วกันนี่จบกัน ปุ๊บ ไอ้ดีไม่ใช่ เออชิบหายเร็ว สองตัว เอ้ยตีไปเดิน เออ ทำไมเมื่อคืนผมไม่เจอวะ ผมคืนแรกใช่ไหมไม่เจอแต่คืนสองนี่แหละแปลก โอเคสำหรับคืนที่สองก็ เออทุกคืนนั่นแหละล่าแค่ คืนเดียวก็คือคืนที่หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเรานอนนอนนอนเออนอน โอเค ตอนนี้เดี๋ยวไปดูอัปเดตอ่าต่างๆก่อน ตอนนี้ของอุปกรณ์นินจาก็เหมือนเดิมเกือบทุกอย่าง มีอย่างเดียวที่ไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวนะเนต แล้วก็ เอ่อคาถานินจาไอของมอดหน้าที่ไม่เหมือนเดิม ของไม้พวกเนี้ยก็หกสิบสี่สองชุด เอ่อแล้วก็สิบไม้อีกสิบห้าอัน แล้วก็ไม้ขาว ที่เขามีให้ในกล่องเริ่มต้น แล้วก็ไม้ส้มในกล่องเริ่มต้นเหมือนกัน แล้วก็สเต็กประมาณ หกอัน แล้วก็ ปักดูสองอัน แล้วก็ทอสสามอัน นะ เอ่อจุบ เอ่อแล้วอันนี้ อ่าต่อไปก็คือ เมล็ดพันธุ์ไม้โอ๊ก ไม้โอ๊กเอ่อหนึ่งอัน แล้วก็ไม้ dark oak เอ่อ สี่อันนะ แล้วก็อ่า ที่มือผมนะดูที่มือเนี่ยได้ได้ได้ แล้วก็ไอเนี่ย seed seed ของแตงโม หนึ่งอันแครอทสอง เดี๋ยวข้ามไปกระบองเพชรสองเห็ดหนึ่ง แอปเปิ้ลหนึ่ง เอ่อเนื้อซอมบี้สอง creeper เนี่ยเอ่อ gunpowder หนึ่ง กระดูกสาม ไอเนี่ย ไอจานู arrow หนึ่งแล้วก็หนัง หนังสัตว์หนึ่ง แล้วก็เนื้อวัว เออหนึ่งเนื้อแล้วก็เนื้อแกะ แล้วก็ เนื้อปลาแซลมอน โอเค เดี๋ยวแล้วก็เอากล่องนี้ยังไม่เก็บอะไร โอเคคืนนี้เรา เตรียมของอุปกรณ์ต่างๆไว้กันจิ๊บ ไม้อยู่ตรงนี้ปุ๊บ นี่เอามา แล้วก็นี่เอามาหน่อยเอสจุ่ม โอเคแล้วก็ครับ ลูกค้าลูกค้าปุ๊บอ่ะ เราเตรียมตัว เฮ้ย อันนี้ไม่ต้องคราฟกันเรามีอุปกรณ์นินจาเราเป็นนินจาไม่ต้องคราฟโอเค เดี๋ยวคืนนี้เราไป จุ่ม ง่ายอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า เอ็น พี ซี เล่ร่อนคนนี้เขาขายอะไร ว้าว ใส่ของรูปมากครับพี่น้องอืมอืมใส่สักสองขาอี เฮ้ย ใส่ของนูบ ไป เฮ้ย เฮ้ยจุ่ม เจ๊ สองตัวนี้มานี่ โอเคสองตัวนั้นน่าจะเป็นรูปปั้นไปแล้วแหละ เฮ้ยช่างมันเถอะ ดู เชือกโคตรยาวเลย บนน้ำลายกันไปบน น้ำลายกันมาอ้อ ดูกันก่อนว่าแถวนี้มีถ้ำปะ เหมือนผมจำได้ว่าผมไม่ได้สร้างตรงนี้ โอเคผมสร้างตรงนี้ เออคิดไปเอง หืม เฮ้ยเฮ้ยสองอันแบบนี้อีกแล้วงั้นดิ เออ เฮ้ย เราจะสู้มันได้ปะวะ ไหนอ๋อเราสู้มันไม่ได้แล้ว ดู ต้องมีไอ้พวก เฮ้ยปวดหัวเลย เราต้องมีไอ้พวกนี้ที่มันเก่งๆก่อนนะ เออ เออ เอาแบบนี้ไอ้วิธีบั๊กเอาละกัน เดี๋ยวมันก็บั๊กตายเองไง ไอ้ตัวสัตว์หางเนี่ย ปึ๊บโอเค โอ้โห แล้วก็ต่อยมันโอ้ย แล้วก็ต่อยมันหนึ่งที แล้วก็ล่อให้มันมาติดตรงนี้ หนึ่งหางว่ะเอ้ยเชือกเชือกเดียว โอ้โห เกือบตายครับ ให้เราตีเออเราตีได้ โอ้ นี่เอ็งจะปิดวันนึกบ้านข้าเดี๋ยวเลย อันนี้เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วครับ คอนเทนต์ก็คือ ถ้าสถางไอ้หนึ่งหางให้ได้กัน เพื่อออกมาจากบ้าน โอ้โหมันน่าสร้างบ้านใหญ่โตเลยสร้างประมาณตรงนี้มันก็ ตรงนี้ตรงนี้เออประมาณตรงนี้แล้วก็นี่ หนึ่งหางซูซูคาคุกมันตายไป โอ้ มันปิดวันนึกบ้านเลยนะเนี่ย สุดยัดสุซูคาคุก เนี่ยเอ่ออ่านไม่ออก อ่านออกแค่ถ้าเอาออกมาผมจะรู้เลยว่าตัวอะไร เพราะว่า อ่านภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะ <laughs> ซูคาคุกแบบเนี้ยรู้เลย โอ้ยพัง พัง อีกห้าทีพังหนึ่ง โอ้สอง น่าครับดาบไว้ว่ะ โอ้ชิป เฮ้ยแก เฮ้ย เราหาถ้ำมากัน อย่าให้ชูคาคุกมันอยู่ในบ้านไปก่อน อยู่ในบ้านไปก่อน ให้ชูคาคุกมันอยู่ในบ้านไปก่อนจึงสติไปก่อนนะอยู่คาคุก ไหลรอ จึ๊บ จึ๊บ ไม่เป็นไรผมมีไนท์วิชั่นตลอดกาล เฮ้ยวันนี้ขุดเหมืองว่ะ เราต้องขาเอ้ยที่นี่มีของอ่ะ จะจดจำไว้โดยการขุดรอบๆไปกัน โอ้เอ็งจะยึดไปไหนล่ะนะ เอาละนะ นี่เอ้ยไม่พูดผิดเอ็งจะยึดไปไหนล่ะเนี่ย หลันหน้านั่นมันไม่เกี่ยวเลย เดี๋ยวเราขุดมารับของปุ๊บ ตึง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  ขุดลงไป ผมสมบัติสุดๆไปเลย หุย เฮ้ยโชคดีว่ะ เฮ้ยโอ้โห ถ้ามันเจอแบบนี้ โอ้โหโคตรโชคดี สองก้อน ไอ้สองก้อนเอาไปครับดาบได้ ผิด อ่ะเราขุดลงมาปุ๊บแล้วก็ดูโอ้ได้ชิบ ชิบ เอ้ยชิบ ชิบ ชิบ โอเคไม่มี ชิบชิบชิบ ไม่มีโอเค ได้ โอเคมีประมาณนี้ โอเคเราเก็บสลักเอาไว้นะ แต่ว่าปัญหาก็คือโอเคเราขึ้นได้ อีกปัญหาหนึ่ง อาหารหมดชิป อุ้ย กินอาหารเสร็จหายเลย ชิปไม่เป็นไรเราเทพ <laughs> นี่จบกันตลอดกาลนะนะ ชิปโอเคได้ เด็กก็ ชิปเอ่อครับเอ่อตกครับ ตกตกตก ปึ๊บ โอเคหลังจากนั้น โอเค เราก็ไปที่บ้านของผมก่อน ซาซาตะ ชูคาคุกยังอยู่ไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือต้องฆ่ามันให้ได้ในวันนี้ เฮ้ยน้องหมา เราติดกระดูกมาไหมโอ้มันติดโอ้ย ไอชูคาคุกเอ็งรีบออกมาดิ เออเราไปเราซัมมอนดีกว่า เราไปข้างในไม่ได้นะเข้าไปคือ หนูนะเลือดเต็มแล้วตอนนี้ เอาชูคาคุก เฮ้ยชูคาคุกเกียเห็นแบบเห็นแบบเห็นแบบมันจะเบียด แล้วก็ให้ท่านผู้ชมตามสูตรเลย อือหือให้ชูคาคุกบอกมาดึกบ้านนี่อ้า อือหือเฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ลุงขายราเมงนี่เอง เอาได้ของแน่ขอโทษลุงขอโทษขอโทษ ลุงเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอ้ อย่างนั้นต้องอย่างนี้เลย ลุงครับ <laughs> ลุงติดอะ ก็ติดโอ้โห ต่อยลงไปหนึ่งทีแล้วโอ้ยลุงลุงไม่สร้างความแบบเจ็บให้นี่นะ เจ็บไปเจ็บไป เราต้องเอาอีกโอ้ย คุณลุง ขอโทษ ตอนนี้เรามีปัญหาแล้ว ปัญหากับไอ้คุณลุงเนี่ย คุณลุงกับไอ้ชูคาคุกอ่ะเรามีปัญหาสองแล้ว ชูคาคุกหายแล้วเลยแต่ว่าคุณลุงเนี่ยจะหายหรือยังผมขี้เกียจ ชูคาคุกก็ฆ่ายาก ไอ้ลุงก็ฆ่ายากอ๋อฮะสุดยอดสวยมวยนี่โอ๊ยสวยมวยโอ๊ย ตกเอาแบบนี้ ไม้จะหมดเลย เอารักลุงปึ๊บ อุ้ยลุงไม่ตกน้ำวะอุ้ยลุงไม่ทำ damage ได้ด้วย อันนี้ ลืมลุงงั้นเลย เอ๊ะ แบบนี้มันก็ได้เลยโอ้ยโอ้ยลุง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  ลุง ตุ๊ตัดตกน้ำ อือหือคุณจิ๊บ ชูคาขว ต้องการด่วนด่วน อืมลุงอยากขายละมิง ไม่น่าคิวลุงทิ้งเลยจุ๊บ อืมตอนแรกว่าจะคิวลุง ตอนนี้ไม่คิวแล้วตัดสินใจนี่ดีกว่า ลุงไม่กี่ทีผมจะฆ่าลุงทิ้งแล้วนะ อ่าโอเคทีนี้ก็ขัง โอ้ยชูขาขว หน้าตา ทิป ไอ้ชูขาคุก ไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ยเจ้าวะโอ้ย ไปตายซะ ไม่ไหวแล้ว เอาเงินมา หยุด ให้มันไป โอเค ไปตายซะเฮ้ย เกลียดจริงๆให้เจ็ดบาท เจ้า แป๊บ ขอนอนก่อนนะ ชูคาคุกแบบนี้ก็ได้เลยแบบนี้ก็ได้เลย ชูคาคุก ชิบหายออกนอกบ้าน ภารกิจวันนี้จะสำเร็จไหมต้องดูหรือว่าเราต้องไปเล่นนอกรอบกันโอ้ย จ้า จ้า เออเฮ้ยน่าเกลียด เฮ้ยเอ็งแขนเอ็งอยู่ตรงนั้นเอ็งมาตีข้า ฮะ ถ้าเอ็งจะทำแบบนี้นะชูคาคุกข้าจะฆ่าเอ็งทิ้งแล้วนะ เออ ชูคาคุก ข้าไม่ไหวแล้ว อ่ะเอง ไม่ไหวแล้ว ดึงดึงกันมันดึงดึงกัน เลยทิก ทิกมา เล็งประตูเปิด โอเคปิดประตู อุ้ยมันตีได้กว่าเอ้ยห้าวห้าวสู้เขาพวกเอออีที โอ้ยขี้เกียจเลี้ยง ก็น่าอัญเชิญมันมาเลยหนึ่งหาง โอ้ยเล่นแบบนั้นดิ โอ้โหมันต้องใช้วิชานินจาขั้นสุดยอดแล้ว เฮ้ยวิชานินจาขั้นสุดยอดจึ๊บ จึ๊บ โอ้ยโอ้ตัวใหญ่ชิบหาย วิชานินจาขั้นสุดยอด โอ้ต้องจะเจ โอเคติดเลยไป มานี่มานี่ไอชิโร่ โกโก้มานี่โกโก้ เฮ้ยโกโก้เฮ้ยไอโก เฮ้ย เฮ้ยเอ็งเอ็งติดยังเนี่ยฮะ เอ็งติดยังเนี่ย ไอ้หมาเฮ้ย นึกว่าไอ้หมาจะติดบั๊กแล้ว อ่ะมาชิโร่เอ้ยโกโก้ อุ้ยโทษโทษ เอาไปกัดมันอ่ะ ชิโร่ ชูอาโก โกโก้ ลืมชื่อ รู้แล้วว่าทำไมตีไม่แรง ชูคาคุกเองตายแน่ถ้าข้ามีพลังเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอกัน รอกันโอเคสำหรับครั้งนี้เราจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวผม จะมาลงต่อพรุ่งนี้ เดี๋ยวเขาไปเก็บอันนู้นกันไอ้แบ็คแบ็คไอ้วงกลมสีดำๆกัน ไม่ไหวจะฆ่าโยคาคุกให้ได้ไอ้กล้าฆ่าโกโก้ชูคาคุก ฆ่าฆาตกร